มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแน่หนักด้วย เตรียมรับมือฝนตกหนักเตือน 47 จังหวัดไม่รอด พายุฝนและก็ลมกระโชกแรงค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระมัดระวัง อันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2564 พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 37-40 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และก็สระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 25-27 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 37-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ